สวัสดีฮะพบกันอีกแล้วการแพทย์8นาทีฮะวันนี้มา เช้าหน่อยนะครับ ออกกำลังกายไปด้วยทำไปด้วยนะท่านที่ ฟังอยู่ทำอะไรกันอยู่นะคุณคริสต์มาสสวัสดีนะฮะเดี๋ยววันนี้ หมอจะเข้าโรงพยาบาลไป รับของแล้วขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะฮะเดี๋ยวไปดูครับ โอเค อยากทราบครับว่าตอน7โมงเช้า ส่วนมากทำอะไรกันอยู่นะฮะ เดินทางอยู่ออกจากบ้านไปแล้วหรือว่ากำลังแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับโอเค ถามเพราะว่า จะได้ดูลักษณะเนื้อหาว่าเราจะรอคนถามดีไหมหรือว่าจะให้เรา เล่าไปเรื่อยๆดีนะครับนะโอเค ระหว่างรอขอเล่าไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนแนะนำตัวนะผมนายแพทย์อรฤทธิ์ มุสิกวงศ์ฮะ เป็นสูตินรีแพทย์ นะครับด้าน เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะฮะเป็นหมอสูนะฮะดูแลสุขภาพสตรีเพราะนั้น ถามสุขภาพสตรีได้นะครับนะ อ๋อกำลังพาน้องไปเดินนะฮะขอบคุณนะครับ เนี่ยเราก็ต้องออกกำลังกาย ยามเช้านะครับ ในแต่ละพื้นที่ PM 2.5 เป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะ ไหนๆพูดถึงเรื่อง ออกกำลังกายกับ PM 2.5 ฮะเล่าให้ฟังนะ ว่า PM 2.5 เนี่ยมีผลกับสุขภาพสตรียังไงบ้างนะครับ ผลหลักๆเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ reproductive health นะฮะก็คือเรื่องของประจำเดือนเรื่องของฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีข้อมูลที่ชัดเจนฮะว่าตัว PM 2.5 เนี่ยทำให้ ท้องยากแล้วก็แท้งง่ายฮะ ย้ำนะฮะ ท้องยากแล้วก็แท้งง่าย โอ้ยเหนื่อยละ <laughs> เพิ่งเริ่มเดินก็เหนื่อยนะฮะ คือ ตัว PM 2.5 เนี่ยโมเลกุลเขาเล็กเนาะอย่างที่ทุกท่านทราบนะก็สามารถเข้าไปใน เราดมเข้าไปในปอดนะ จากในปอดแล้วก็ไปที่ตำแหน่งอื่นๆของร่างกายได้ คือถ้าโมเลกุลใหญ่เนี่ย ตัวสารพวกนี้เนี่ย จะไม่สามารถไปที่ส่วนอื่นๆของร่างกายได้เพราะว่า มันจะผ่าน การกรอง ของปอดไปไม่ได้นะแต่ PM 2.5 เนี่ย ด้วยตัวโมเลกุลมันเล็กก็เลยไปที่อื่นๆได้นะครับ ทำให้เข้าไปที่ไหนได้บ้างไปที่รังไข่ได้นะ ไปที่รกได้นะครับทำให้ การส่งผ่านตัวนี้เนี่ยฮะสามารถไปถึงทารกได้นะครับ แล้วก็มีงานวิจัยชัดเจนนะว่าการที่มี PM 2.5 ที่สูงขึ้นนะทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก นะทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก เนื่องจากฮอร์โมนเนี่ยของผู้หญิงเนี่ย จะเปลี่ยนไปนะครับ อันที่สองคือทำให้แท้งง่ายเมื่อมีการปฏิสนธิขึ้นมา ตัว PM 2.5 เนี่ยก็ส่งผลนะครับทำให้ฮัลโหลกลับมาแล้วฮะ หนึ่งสองสามสี่ ทุกท่านยังอยู่ไหมฮะ หนึ่งสองสามสี่ ทุกท่านยังอยู่ไหมฮะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามาพอดีฮะ ก็เลยเช็คหน่อยว่า ยังอยู่กันนะครับอ่ะ น่าจะยังอยู่ฮะเล่าต่อ ท้องยากแท้งง่ายรวมไปถึงว่า ถ้าสมมุติว่า ตั้งครรภ์แล้วนะก็จะมีปัญหาเรื่องของ ตัวทารกเจริญเติบโตไม่ค่อยดีฮะ เราเรียกว่า FGR นะ Fetal Growth Restriction นะครับเพราะฉะนั้น ทำยังไงได้ เอาว่าง่ายที่สุดนะฮะ หลีกเลี่ยง การได้รับ PM 2.5 ฮะ ก็คือ ไม่ออกไปนอกบ้านครับให้อยู่ในบ้านแล้วถ้าอยู่ในบ้านแล้วเขายังเข้ามาหาเราได้นะครับเราก็ต้องมีฮะเครื่องฟอกอากาศมีห้อง จะบอกแรงดัน บวก positive ไม่ให้ตัว PM 2.5 เข้ามา ก็ช่วยป้องกันได้ หรือว่าถ้าออกจากนอกบ้านจริงๆ ใส่หน้ากากนะฮะรุ่นที่สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้ ก็เป็นการป้องกันตัวอีกอย่างนึงนะครับเพราะฉะนั้น ช่วง PM 2.5 มานะผู้หญิง นะครับจริงทุกคนนะเราก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้เนาะนะครับ ส่วนอื่นๆเราก็อาจจะยังทำได้ยากอ่ะ ให้เขาไปลดการเผาอะไรเงี้ยมัน มีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยหมออยู่ในจังหวะที่ บางที PM 2.5 ก็เยอะขึ้นนะเพราะว่าเขาเผา นะครับ ก็ไม่รู้จะแจ้งยังไงเหมือนกันนะครับนะอ่ะโอเค สวัสดีค่ะอยากทราบว่าผ่าตัดรังไข่2 เดือนออกกำลังกายได้ไหมอ่ะก็เป็น คำถามที่ หมออยากถามต่อนะฮะอันที่หนึ่ง นะครับผ่าตัดไปด้วยวิธีไหน เปิดหน้าท้องผ่าตัดสองกล้อง กลุ่มนี้มีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับถ้าผ่าตัดสองกล้องเนี่ยก็จะเป็นรูเล็กๆนะฮะเจาะสะดือทำ มีแผลด้านข้างอีกประมาณ5 มิลเล็กๆฟื้นตัวเร็วมากพวกนี้ไม่ได้มีผลกับ ชั้น กล้ามเนื้อนะฮะหรือว่าชั้นชีทอะชั้นที่เป็นแผ่นเนื้อเยื่อที่สร้างความแข็งแรงของหน้าท้อง ไม่ได้เกี่ยวข้องมากเพราะรูมันเล็กมากรูมันเล็กมากครับแล้วตรงสะดือเราก็จะมีการเย็บด้วยนะเพราะฉะนั้น ถ้าในคนไข้ที่ผ่าตัดผ่านกล้องนะหมอก็บอกว่าโอ้ ถ้าหายเจ็บแผลแล้วนะฮะ ออกได้เลย ตามสบายนะฮะ อันที่สองคือ ถ้าเป็นผ่าตัดเปิดหน้าท้อง นะครับ การผ่าตัดเปิดหน้าท้องเนี่ยก็จะมีชั้น ผ่าตัดชั้นกล้ามเนื้อผ่านไปนะครับมีชั้นชีส นะที่โดนผ่าไปด้วย ซึ่ง อย่างน้อยๆก็ประมาณสัก10 เซนนะฮะชั้นชีสเนี่ยที่ถูกผ่า หรือว่าบางคนถ้าก้อนเล็กอาจจะเล็กกว่านั้นหน่อยคุณหมออาจจะทำให้สักประมาณ5 เซน นะครับ ซึ่งชั้นนี้เนี่ยเขาต้องการความแข็งแรงนะ แข็งแรงขนาดไหนสมมติว่าถ้าผ่าตัดข้อเนี่ยเราให้ข้อมูลประมาณสัก6 เดือนฮะ แล้วค่อยเริ่มออกกำลังกายนะครับนะ แต่ถ้ารูเล็กๆ แผลเล็กๆนะฮะ ก็อาจจะไวกว่านั้น3 เดือนอันนี้ประเด็นที่2นะ ตัวโรคการผ่าตัด อันที่3ฮะที่ต้องถามคือ คำว่าออกกำลังกายของเราคือออกกำลังกายอะไรฮะ ออกกำลังกายแอโรบิกนะครับวิ่งเดินจ็อกกิ้ง ว่ายน้ำ นะฮะนะ หรือว่าเป็นกลุ่ม anaerobic ยก weight sit up วิดพื้นนะฮะ หรือว่าเป็นกลุ่มสร้างความยืดหยุ่น flexibility โยคะ นะฮะ หรือว่าทำแบบเยอะๆเลย HIIT HIIT นะฮะ ซึ่ง อันที่จะแบบมีผลเยอะๆแล้วกันเกี่ยวกับผนังหน้าท้องก็เป็นพวก การออกกำลังกายที่เพิ่ม แรงดันในช่องท้องเพราะฉะนั้นประเภทของการออกกำลังกายก็มีความสำคัญนะครับโดยสรุปถามหมอว่า ผ่าตัดรังไข่ออกกำลังกายเมื่อไหร่ดีหมอก็จะถามต่อว่าแล้วผ่าแบบไหนไป นะฮะแล้วจะออกกำลังกายเป็นชนิดไหนนะครับซึ่ง มันก็จะไม่มีสูตรสำเร็จเป๊ะๆเป็นเดือน ขนาดนั้นหรอกนะครับนะแต่ว่าเราจะพอบอกได้ว่าเริ่มออกได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ดูอาการคนไข้เป็นรายๆไป นะครับนะโอเค สวัสดีทุกท่านนะฮะตัดเข้าโฆษณา นะฮะ วิ่งเวท วิ่งเนี่ยคือถ้าจ็อกกิ้งเนี่ยนะฮะ ถ้าแบบเปิดหน้าท้องนะหมอว่าก็เอาสัก3 เดือนนะเวทถ้ายกแขนอย่างเดียว นะฮะแขนอย่างเดียวนะ หมอว่าจริงๆเดือน2 เดือนก็ได้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่ม ในช่องท้องนะฮะแต่ถ้าเป็นท่ายกเวทที่ ต้องเพิ่มแรงในช่องท้องด้วยเช่นแบบว่า เราจะ ดัน บาร์เบลขึ้นไป นะครับมันก็เพิ่มแรงในช่องท้องหรือว่ายกขึ้นมาอย่างเงี้ยเพิ่มแรงในช่องท้องหมอว่าก็รอสัก3 เดือนอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆครับโอเค16 วีคหน่วงแล้วมาก เดินแล้วหน่วงมากก้าวขาไม่ไหวมีวิธีบรรเทาได้ไหม โอ้โห16 วีคหน่วงแล้วนี่ ยากเลยคืออย่างนี้ฮะ เพราะว่า16 วีคเนี่ย พุงยังไม่ค่อยออกเลยนะคนท้องได้ประมาณสัก4 เดือนอย่างเงี้ยนะครับตัวมดลูกเนี่ยยังไม่เกินสะดือเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใจหมออาจจะ ให้ไปดู ภาวะอื่นๆร่วมด้วยก่อนนะว่ามีความ ผิดปกติของโครงสร้างอื่นๆโรคอื่นๆร่วมด้วยไหม ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์อย่างเดียวนะ เพราะว่า คนท้องอ่ะนะครับจะเริ่มหน่วงจริงๆอ่ะ ตอนอายุครรภ์มากกว่านั้นฮะ อาจจะเลเซสัก7 เดือน28 สัปดาห์ นะครับนะ การบรรเทานะฮะ ก็ เราก็มีอ่ะทำได้เดินนอนตะแคงฮะ อันนี้พอทำได้นะครับอันที่สองการออกกำลังกาย ในกลุ่มที่ยืดเหยียดเนี่ยตัวนี้ช่วย นะครับนะ ช่วยทำให้ความ ปวดเนี่ยดีขึ้นได้นะครับนะยืดเหยียดนะยืดเหยียดไม่ได้ไปออกแบบแอโรบิกหรือ anaerobic อะไร นะครับพอช่วยได้ แต่ไปตรวจเช็คดู ภาวะอื่นๆสักหน่อยนะฮะว่าไม่มีอะไร เกี่ยวข้องด้วย อีกภาวะหนึ่งที่ นานๆเจอทีนะครับแต่เจอได้ในคนที่ปวดหน่วงเนี่ยนะคือ ในคนท้องที่เป็นท้องที่สองฮะท้องแรกผ่าตัดคลอด แล้วตัวมดลูกเนี่ย มีพังผืด นะฮะ เกาะอยู่ที่เดิมนะเกาะอยู่ที่เดิมนะครับพอมดลูกโตขึ้นเรื่อยๆพังผืดนั้นก็จะถูกดึงรั้งขึ้นเรื่อยๆฮะ ทำให้เกิดอาการปวดได้ ก็ต้องประเมินเป็นรายๆไปเนาะ โอเค ตัดเข้าโฆษณาฮะ ท่านใดยังไม่เคยกดติดตามกัน ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ อยากได้ new follower ประมาณสัก100คนต่อวันนะฮะเมื่อวานก็ไม่ได้ทำนะมีภารกิจติดนะครับนะ กลับมาถึงบ้านนี่ก็ หมดแรงฮะนอน สลบนะฮะ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กเลยง่วงเลยนะเช้านี้ก็เลย อ่ะพักเต็มที่แล้ว มาออกกำลังกายกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ถามว่าตอนเช้าๆอย่างนี้ 7 โมงเช้าอย่างนี้ทำอะไรกันอยู่นะครับ ก็มีคนออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่นะฮะ โอเคคุณ สายอาทัยหุ่นดีสวัสดีตอนเช้าเช่นเดียวกันนะครับนะ เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกหมอให้กินยาคุมแต่เลือดออกยังไม่หยุดเลยค่ะรักษาแบบไหนได้บ้าง อันที่หนึ่งฮะ ต้องประเมินว่าเลือดที่ออกเนี่ยเป็นจากอะไรนะครับนะ วิธีการ ประเมินต้องประเมินหา9ภาวะ ด้วยกันนะ9ภาวะนะเราเรียกว่า PALM-COEIN เนาะ PALMCOEIN นะฮะ Polyps Adenomyosis Leiomyoma Malignancy Ovulatory Dysfunction Coagulopathy Ovulatory Dysfunction Endometrial Iatrogenic แล้วก็ not otherwise classification คือที่พูดไปอันนี้หมอต้องท่องนะต้องจำให้ได้เพราะว่า สาเหตุมันเยอะฮะ ที่สำคัญคือคนหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคนมีได้หลายภาวะได้ฮะ หลายโรคได้ คือเราอาจจะเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ร่วมกับมีติ่งในโพรงมดลูกก็ได้นะ ฮะนะ ก็ต้องไปรักษาติ่งนะ หรือว่าจริงๆเราเป็น โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ได้ยาไป โดยเฉพาะกลุ่มโปรเจสตินฮะไม่ว่าจะเป็นไดเอโนเจสยาฉีดคุมกำเนิด DMPA ยาเหล่านี้เนี่ย ก็ทำให้เกิดกระปิดกระปอยได้ย้ำนะทำให้เกิดกระปิดกระปอยได้เพราะฉะนั้นการรักษาก็คือเปลี่ยนยาฮะ แต่ต้องกลับมาคือหาสาเหตุก่อนนะ ว่าเราออกกระปิดกระปอยจากอะไรนะครับ สมมติกลับมาดูแลย้อนมาดูแล้วว่าเฮ้ยกระปิดกระปอย เป็นจากยาที่ให้เป็นจากยาที่ให้แล้วก็กลับมาชั่งน้ำหนักต่อฮะว่า พอเราให้ยาไปแล้วหมอให้ยาไปแล้วเนี่ย ตัวโรคอะดีขึ้นหรือเปล่า สมมติว่าตัวโรคดีขึ้น กระปิดกระปอยเล็กน้อยพอทนได้ นะ หมอก็ให้ยาต่อนะครับ แล้วก็การให้ยาเนี่ยให้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนไข้จะไม่เป็นเหม็นนะฮะ พอ แต่ต้องรอนิดนึง นะต้องรอนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้น หมอแนะนำให้กลับไปคุยกับคุณหมอก่อนนะครับนะ ประเมินเรื่องของเลือดออกผิดปกติ นะครับ ว่าเป็นจากอะไรแล้วก็รักษาที่สาเหตุนั้นๆครับ โอเค สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีทุกท่าน แนะนำตัวตอนเช้าอีกครั้งนะฮะ ผมนายแพทย์อรฤกษ์ มุสิกวงศ์นะเป็นสูตินรีแพทย์ ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะฮะ เป็นหมอสูดูแลสุขภาพสตรีนะครับ ท่านใดมีคำถาม เกี่ยวกับสุขภาพสตรี นะครับถามมาได้เลย จริงๆอยากทราบอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ว่าช่วงตอนเช้าๆอย่างเงี้ยจะ 7:30 แล้วเนี่ย ฟังจากจังหวัดไหนกันบ้างฮะ อยู่ที่ไหนกันนะครับ อยากรู้ว่าคนเมืองใหญ่นะฮะ คนเมืองรอง คนเมืองเล็ก นะครับสัดส่วนของที่ฟังอยู่เนี่ยจะเหมือนกันไหมนะครับอยู่กทมอ่ะ อยู่เมืองกาญนะอยู่บุรีรัมย์ โอ้เมืองกาญอากาศดีมากเลย นะครับ โอ้ หมอก็เคยอยู่เมืองกาญอยู่แวบๆนะฮะนะ อ่ะมีคนอยู่ปราจีนด้วย นะครับนะมีคนอยู่ขอนแก่นโอ้บึงกาฬบึงกาฬน่าจะดีมากนะอากาศเย็น นะฮะ อยู่กทมนะครับคุณคริสต์มาสอยู่ทวีวัฒนาอยู่กำแพงโอ้กำแพงนี่เราไม่เคยไปเลยฮะ นะครับอ่ะ PCOS ถ้าลดน้ำหนักช่วยให้หายได้ไหมคะ เราใช้คำว่าดีขึ้นแล้วกันนะครับดีขึ้นแต่ว่าแบบไม่ได้หายไปเลยนะครับเหตุผลอย่างนี้ครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย เรายังไม่รู้ชัดๆเนาะ ว่า PCOS เกิดจากอะไรครับแต่ว่าเรามีข้อมูลว่า PCOS เนี่ยมีภาวะที่ดื้ออินซูลินร่วมด้วยนะฮะมีเปอร์เซ็นต์ของคนที่ดื้ออินซูลินร่วมด้วย รวมไปถึงว่า 80% ของคนที่เป็น PCOS นะมีโรคอ้วนร่วมด้วยนะ แล้วก็ ทำให้มีการศึกษาต่อนะว่าการที่เราลดน้ำหนัก ได้ประมาณ 5% เท่านั้นเองเอา 5% ก็พอนะฮะ สามารถทำให้ตัวโรคดีขึ้นได้ ไข่ตกเองได้ นะครับเพราะฉะนั้น เราก็บอกว่าการลดน้ำหนักช่วยนะช่วย แต่ว่า อาจจะไม่ได้หายไปเลย นะครับนะตัวโรคก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละเมื่อเรา กลับมาน้ำหนักเพิ่มขึ้น นะครับตัวโรคก็อาจจะกลับมาซ้ำใหม่ได้ คุณโบอยู่ระยองเนาะคุณเอ๋ยเมืองนนท์โอ้มีเพชรบุรีด้วย นะ เพชรบุรีก็น่าจะอากาศดีนะฮะแปดริ้ว นะครับโอเค อ่ะต่อมาฮะ ขออีก2นาทีสุดท้ายนะ2นาทีสุดท้าย ครับ อ่ะ เพราะเดี๋ยววันนี้ออกตรวจฮะ ปากเกร็ดนะฮะหมอครับ8 วี 8 วีคนะ เห็นตัวเด็กไหมหนูใจยังสามารถรอดูน้องได้อีกไหม ปกติหัวใจเต้นเนี่ยเห็นประมาณสัก 6-7 สัปดาห์ก็เห็นแล้ว นะเห็นแล้วชัดเลยนะครับ8 วีคเนี่ยไม่เห็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาวะ ผิดปกติเนาะนะครับนะ อย่างไรก็ดีโดยส่วนตัวนะครับหมอก็จะนัดติดตามอาการเหตุผลพวกนี้ฮะ อันที่หนึ่ง ประจำเดือนของเราอาจจะไม่ตรงจริงๆ ที่นับได้8วีค จริงๆวัดตัวขนาดน้องแล้ว อาจจะยังไม่ถึง8วีคจริงๆเพราะฉะนั้นก็รอ นะครับ อันที่สองคือ พวกนี้เนี่ยบางทีก็ เขาเรียกว่าเป็นความไว ความแม่นยำของการตรวจเทสต่างๆนะครับนะ หมอก็จะยึดหลักนะไม่มีอะไร 100% ใน medicine นะทางการแพทย์ไม่มีอะไร 100% เนาะ ก็รอฮะ อีกประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ อัลตราซาวด์ซ้ำ ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะ โอเค20 นาทีนะฮะ เดินความเร็วเท่าไหร่เหรอ 3.5 เองฮะ ความชัน 18 นะชันเยอะหน่อย นะชันเยอะหน่อย โอเคขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้แล้วก็ ถ้าวันนี้มีเวลาจะมาทำซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ถือว่าวันนี้เป็นทำซ่อมของเมื่อวานนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะท่านใดเจอกันครั้งแรกไปดูคลิปเดิมๆได้นะฮะหมอมี วิดีโอคลิปเยอะพอสมควรนะครับแล้วไงพบกันอีกทีนะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย เหนื่อยมากเลยฮะ